คำพูดไม่ดีที่ใครเขาว่าก็ไม่ต่างจากทางที่มืดมนมันไม่มีผลกับทางเดินต่อให้กูต้องเผชิญคือคำคนกี่คำดูถูกกี่เสียงหัวเราะเขาเยาะจนใจกูสับสนแต่ก็ต้องปีนป่ายถึงพูดไม่ดีมันจะฉุดลงมาสักกี่หนกูไม่ยอมคำนักกับปัญหาหรือเรื่องแย่ๆทุกอย่างที่มันเข้ามากูจะต้องสู้กูไม่ยอมจำนนแม้ต่อให้เลือดมันขึ้นตาคำที่กูบอกว่ากูทำนั่นแหละผิดไม่ต้องสนใจกับผู้คนไม่มีสิทธิ์ถ้ามึงแน่ใจก็ทำไปไม่ต้องสนว่าเขาพูดมาจากใครคนแบบนั้นไม่สามารถไปตัดสินตัวมึงเองที่รู้ว่าถูกผิดตีกูกำหนดไม่ใช่ฟ้าลิขิตที่มันจะแย่ก็ดูตัวกูมันได้เสิร์ฟมารู้เรื่องกูในความคิดมึงยังไม่แก้ที่มึงด่ากูแล้วกูแก้มึงทำไมที่กูทำเหมือนเป็นเพลงกูทำทั้งหมดไม่ใช่แก้ตัวของกูกูมีกาแฟไม่ก็กูบนเล็กไม่ต้องไปคิดหรือไปแก้มาใส่ใจเพราะความคิดมึงที่อยากทำมันไปไม่ต้องไปสนกูจะมองเป็นไงเพราะมีแค่มึงที่รู้ตัวจากข้างในผิดหรือจะถูกแล้วแต่คนมองถ้ามันมองว่าผิดก็อย่าเก็บมันไปคิดเพราะว่าชีวิตมันไม่ให้อะไรมึงนอกจากคำที่มึงท้อแล้วก็คำที่มึงคอยจะตัดสิน ตอนนี้ก็อยากแหกปากไม่สนว่าไซส์เสื้อที่ใส่จะต้องใหญ่เบอร์ไหนของดีเขาต้องเปิดที่หูลองไม่ได้มองแต่ภาพลักษณ์วิธนบัตรไม่โปรยให้เหมือนใครคำที่ปากกันกลั่นกรองจากความรู้สึกทั้งดีและร้ายบางครั้งเขาอาจไม่เข้าใจดีไม่ดีก็แล้วแต่มุมมองความต้องการแค่เพียงอยากสนองไม่ดีที่สร้อยมันจะได้หรือไม่บางครั้งบันไดที่ไปฝันมันก็อยู่ที่ห้องนอนไม่ใช่รอจะออกแค่หน้าจอแพ้อีกสักรายการจะเป็นไรในเมื่อหัวใจที่มีไม่เคยท้อผ่านไม่ผ่านจุดหมายเลยเหมือนกันคือกลับบ้านไปทำเพลงไม่รีรอทุกความฝันต้องบรรเลงนิ้วกด enter ให้ beat มึงไปต่อใจไม่เคยฝ่อถึงแม้คำพูดบางคนจะมองว่าที่กูทำไม่มีค่าถึงฝันจะไกลจะทำให้เห็นว่าคำของคนนั่นแหละที่ไร้ค่าล้มไม่กี่ครั้งก็ต้องลุกเพื่อจะเดินสิ่งที่มันเห่าไม่เข้าใจคนลำบากต้องมาเชิญเพราะว่า Hip-Hop ไม่ใช่แค่ของบังเอิญแค่หยิบคำออกมาใส่ของจองแล้วก็เมินเชิญ เพลงก็คือเพลงไม่ว่ามึงจะลองรักหรือฟักใครจะโชว์ทองหรือลองฝันความดีความจริงความงามปรัชญาในเพลงของเราทุกคนล้วนต่างกันตีละเลงบนภาพวาดอาจสร้างมูลค่าได้มากกว่าผู้กันที่บรรจงถ้าใจยังคงยังเห็นโลกกว้างก็ต้องทำตัวเองให้สูงขึ้นไม่ใช่กดคนอื่นให้ต่ำลง โชมีคิดว่าเป็นรายการธรรมดาที่ลงท้ายที่เขาว่ามันนี่แต่ตอนนี้กลับพิเศษขึ้นมาเพราะไอดอลของผมไม่กลายเป็นพีดีอ่ะ ผมแรปไปยี่สิบแปดบาร์ดูถ้าทางพี่จะไม่พอใจ งั้นเอาสร้อยมาเดี๋ยวผมไปแรปให้ดูในรอบต่อไป ขอกอดทีนึง